อ่ะสวัสดีครับทุกคน ผม BIGTOS มาต่อกับเกม LEGO Harry Potter ภาคหนึ่งถึงภาคสี่ใน part ที่ ยี่สิบสี่ กันแล้วครับ มา น่าจะเป็นตอนจบแล้วล่ะ part นี้ ผมลองเดานะ เพราะมันมีภาคละหกด่านนะ อ่า อ๋อ อ๋อมีทางใหม่ เฮ้ยไปทางใหม่อีกแล้วเหรอ ว้าว สวัสดีอุ้ย นี่ อ่ะ หมุนเลยครับ เอาหมุนดิ อืมต้องเอ๊ะ โอ้ยลำบากจัง เอ่อ อันนี้บ้านใครอ่ะ ฮะ นี่มันที่ไหน มันที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ นี่ครบ ฮะ มีกระต่ายออกมา พระตารถร้อนเหรอ เดี๋ยวนะ เอ่อโอ้ใช้พลังงานกระต่ายขับเคลื่อนเป็นไปได้เหรอ ฮะ โอ้เจ้าตัวละครมา เฮ้ยรถร้อนติดแล้ว เอาไปไหนอ่ะอ้าว ไม่ อ๋อแสดงว่ารถร้อนอยู่นี่เหรอ เฮ้ย นี่อ๋อได้ของตอบแทนเป็นภารกิจเสริมสินะแล้ว อ๋อนี่นี่ เอาไปเลย อ๋อได้แล้ว โอ้ใช้พลังขับ มันทำได้เหรอใช้พลังกระต่ายขับเคลื่อนเนี่ย อุ้ยเฮ้ย โหตัดหญ้าตัดหญ้าตัดหญ้า โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อ้าว โอ้ยได้ของอีกแล้วเดี๋ยว โอ้ยตัวละครเพียบเลยไหม โอ้ย part นี้ที่แบบ <laughs> ได้แบบงงๆไม่เป็นไรครับไป ไปกันต่อดีกว่า เป็นภารกิจเสริมไหม เดี๋ยวพวกนี้นี่ไป อ่า อ่าประกอบ อ๋อ นี่ ดับเบิลดอ อาจารย์ครับ อ่าช่วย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 อีกแรง อุ้ย ได้ตัวละครนี้อะ เดี๋ยว เฮ้ยช่วยก่อนช่วยก่อน อ่า นี่คือยังไงไปไม่ได้ครับปล่อยไป มา
มากันครบแล้วสินะ พวกเธอต้องไปหาจอกในเขาวงกตฮะ และคนที่ฟังก็คือ ฉันเอง เตรียมตัวได้ ไปได้ ฮะ ฮะ ไปเลย เออ ฮัชแวบ
หืม
ฮัชแวบ
ฮะ อะไรแวบๆ ฮะ เออเฮ้ย
โอ้โอ้แฮร์รี่ นายนี่เอง
โอ้ ตอนนี้เหมือนเข้ามาในอะไรนะเป็นการแข่งเขาวงกตใช่ไหมเพื่อเอาไปเอาไปเอาถ้วยมา เพื่อผู้ชนะครับแต่เหมือนว่าไอ้คนที่เขาอยู่โรงเรียนผู้ชายอีกคนนึงอ่ะเหมือนเขาโดนคาถาควบคุมจิตใจนะครับ โอ้โห ดาวสุดท้ายจริงแหละอันเนี้ยของจริงละ นี่เข้าไปก่อนทำลายก่อนครับ ตัวไม่ถึงไม่เอาน่ะ ประกอบไป คุณอัศวิน
สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขวาเอาไม่ใช่เหรอ อ๋อต้องให้เขาใบใช่ไหม เดี๋ยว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  ต้องฟังใหม่ใช่ไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูไงผมนึกว่าเป็นแบบ ไม่ใช่ ไม่เหรอ นี่เหรอ ยังไงอะ ผมไม่เข้าใจ เอ้า <laughs> เอาภาพมาเฉยอะไรวะเนี่ย ผมงง มันใบ้ยังไงผมไม่เข้าใจจริง เออมันเป็นพัซโซลแบบยังไงผมไม่เข้าใจฮะ เดินมั่วๆก็ได้เฉย อืมทำลายไปก่อนครับเอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน ถ้าไปในหนังนี่ฉากฉากนี้มันลุ้นมากเลยนะจริงมันสู้กันมันมากเลย ถ้าไปในหนังถ้าจะไม่ผิดฉากเนี่ยมันต้องแบบโอ้โห เหมือนแข่งกันหาตัวแล้วเดือดมากอะ อ่ะได้เวลาประกอบคุณอัศวิน อ่ะ อันนี้ อันนี้ อ๋อเขาจะใบ้เราถูกแล้วล่ะ เอาเจ็บเจ็บเจ็บได้ไหมอ่ะ อ่ะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เว้ยโอเค แหม อ่ะเราโกง <laughs> เหยียบบนหญ้า อ่า ไม่ได้กินผมหรอก อ่ะ โอ้ยต้องเยอะเลยเหรอ อืมตั้งครึ่งหนึ่งครับดอกไม้ อ่ะลูมอส ไล่ไปไล่ไปให้หมด ประกอบ สวยงามครับ มาใบหน่อยอันนี้ อันนี้ อ่ะ โอ้ โอ้ใช้ได้ใช้ได้นะเออ พอโซ่ใช้ได้ใช้ได้ มันอาจจะไม่ได้สร้างสรรค์แล้วแต่ผมแค่แบบเออไม่ได้สังเกตนะ ไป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 เฮ้ย นั่นนาย เดี๋ยวนะ อุ้ยไกลแล้วไกลแล้วเฮ้ย นี่เอาไปเออ นี่แน่ แตกไว้ซะ ได้ตัวละครมาเอ้ย อ๋อมันไปได้แต่เราไม่มีคาถาไปสินะ ไม่เป็นไรครับ แต่พูดถึงเออทางลัดเราก็ไม่เคยไปนะสีแดงเนี่ยเราไม่เคยทำลายได้เลยมันคืออะไร ยังไม่รู้เลย อ่ะไล่ไปก่อน อืม โอ้ยเอาเราก็ไล่ไปแล้วนี่ทำไมอ่ะ เราไม่เข้าใจ อ่ะ เอ้ยเกือบตกแตก อืม โอ้ มาโซ่เป็นสนะโอ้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  ลูมอส สองอันสองอันก็ครบแล้ว ไกลยัง นี่ก็ใกล้เหมือนกัน แหมพี่แกก็ย่องอยู่ได้ What อืมอ่า ได้มาครึ่งทางแล้ว อ่าใส่ทางนี้ไปนะ อืม อืม ทำลายให้หมดก่อนครับ ฟักทองคุ้ง อืมอ่า โอ้ยเงิน อ่ะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ ลูมอส อ่ะอีกหนึ่งอันหนึ่งอัน อันนี้เหรอ เฮ้ยหนึ่งอันเหมือนกันอือหือนี่มันใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่มีเงินรับโอ้โหเสียดาย โหอะไรวะเนี่ย ช่วยเหรอจะช่วยเหรอโอเค อันนี้ครบแล้วหนึ่งได้ฟิตริกชุดนี้มาอ๋อ ชุดในด่านนี้เลย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยขอทำลายก่อนนะ อันนี้ ครบเหมือนกันวู้ อ่ะ ฮะ อะไร สปริง โอเคได้เวลาโดดดึงเยอะ อ่ะ ลูมอส อ๋อติดกับโอ้โห อุ้ย ยังโหด อ่ะ พุ่งแล้วเออ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อนเห็นตังค์นะ อ่าครบครับ ไปไปไป ประกอบอ๋อนี้ อ่ะชนอีก โอ้ ใครจะไปชนได้ นี่อ๋อเป็นคำใบ้เหรอ เฮ้ยนั่นถ้วยนี่หว่าใช่ไหม แต่เหมือนว่ายังไม่ได้เจอใช่ไหมตอนนี้เหมือนได้ถ้วยแล้วก็เหมือนบอสไปอีกที่หนึ่งน่ะ เดี๋ยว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 ค่อยไปค่อยไปค่อยไป เก็บตังค์ก่อน อ่ะ
เฮ้ย
เออ
ที่ไหนเนี่ย
เออเออฮะ
เออ ฮะ โมเลฟิโน
อ้าอ้า
ฮะ หัวกระโหลก มือของข้า และก็
ฮะเออ
ฮะ แว่นตาของแฮร์รี่พอตเตอร์ และก็ท่าน โวลเดอมอร์ <laughs> ข้ากลับมาแล้ว
อ๋อ เฮ้ย
อ่ะ
โอ้โห เราวอลเดอมอร์กลับมาแล้ว นี่นะ นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปก่อนอ๋อ อ๋อเฮ้ยเอ็กซ์รัว นี่แน่โอ้จะท้าเหรอ จะท้ากับแฮร์รี่เหรอครับยังเร็วไปนะวอลเดอมอร์ นี่แน่ จ้า เดี๋ยวขอเวลา นี่แน่ แป๊บนึงดิ จะจบแล้วเหรอ อ่ะ ไอ
อาวาดา
เอสเป
เคดาฟรา
เดียมัส
ฮะ
กับเพื่อน
เดี๋ยวพ่อแม่ถ่วงเวลาให้
ไปที่จอซะ
เฮ้ย น้อยนะ
เฮ้ย อ๋อ
ฮะ ลูกชายฉัน
ไม่นะ
ไม่นะเอานี่ไป ขอบคุณนะ
ไม่นะเฟดริก
เออไม่เป็นไรนะ โอ้เอสเปเรียมัสโอ้โอ้ โอ้โอ้ เอ้ยเออ เออ อืม โอ้ วุฒิดีไง
จบด่านครับโอ้โหสุดยอดมาก เป็นเกมที่โคตรสนุกเลยท่านผู้ชม โอ้โห ลาดบอลนี่คือแบบสุดๆเลยอะ แต่ผมคงเก็บเงินไม่ครบใช่ไหมด่านเนี่ย ไม่เป็นไรครับ มันบังคับให้สู้ไงเราเลยไม่มีเวลาเก็บตังค์เลยครับช่วงท้าย หรือว่าจะได้เป็นเฟรดริกป่ะตอนท้ายถึงเก็บเงินได้ ผมว่าใช่แน่เลย อ่าโอเคก็สำหรับเกม LEGO Harry Potter ภาคหนึ่งถึงภาคสี่ก็ถือว่าจบแล้วนะครับจบเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคสี่ อุ้ยสุดยอดเลย ถ้าอย่างนั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์หน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
โอ้ เฮอร์ไมโอนี่
ฮะหน่อยแน่
คือว่านะ
อืม นี่แน่
โอ้ อืม โอ้
ไปบอกแล้วพวกเขากันเถอะ รอด้วย ลาก่อนนะ
ลาก่อนนะ